ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด สอง กับ สาม ฟัน สาม เจาะ สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สาม และ สาม หก ตัวเน้น สาม สี่ ชุด สาม ตัว สี่ สอง ห้า และ เก้า สาม สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ